ตลาด YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมนำเสนอรถสวยๆถูกๆอีกแล้วนะครับผม เป็นนิสสันซันนี่ปี สองพันสอง นะครับ ราคาเพียงแค่ สี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ เกียร์ออโต้ด้วยนะครับผม เครื่องดีเกียร์ดีนะครับ น้ำมันล้วน รถใช้งานได้ปกติเลยนะครับ หน้าต่างไฟฟ้าทั้งสี่บาน สีตามอายุการใช้งานนะครับ โดยรวมแล้วยังสวย มีริ้วรอยบ้างนะครับผม ภาษีหกห้านะครับ ภาษีหกห้าใช้กันยาวๆ เล่มเอกสารพร้อมโอนเลยนะครับ ถ้าสนใจ รายละเอียดเพิ่มเติมหรือนัดดูรถก็สายตรงถึงเจ้าของได้เลยนะครับ เพราะทางเราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับผม นะครับ ไฟหน้ายังใสกิ๊กเลยนะครับ รถดูเดิมๆนะครับ รถเดิมๆ คุ้มค่ามากๆครับ สี่หมื่นเก้าพัน บาท รถปี สองพันสอง เกียร์ออโต้นะครับ นิสสันซันนี่มีโอ ไมล์เรือนหน้าไมล์สีขาวนะครับ ครับผมรถเดิมๆนะครับ สนใจก็สายตรงถึงเจ้าของได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมขอลาเพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ